อ่ะมาเรื่องที่สองนะก็เรื่องนี้อ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่มันก็สนุกนะคะคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เอ่อเกี่ยวกับการสร้างอารามนะคะให้พระพุทธเจ้านะพระเจ้าโกศลเนี่ยสร้างอารามให้พระเจ้าด้วยนะแต่มันมีเหตุอยู่นะว่าทำไม คือตอนนั้นน่ะพระองค์ก็ประทับอยู่ที่นะ ราชการามคือว่าราชการามก็ราชการามก็คืออารามที่พระราชาสร้างให้นั่นแหละนะเขาเรียกว่าราชการาม ก็คือเป็น เป็นอารามที่พระเจ้าโกศลเนี่ยสร้างถวายนะตอนนั้นพระองค์ประทับอยู่ที่นั่นนะแล้วก็ทรงตรัสสอนภิกษุนะเรื่องทั่วไปนะอันนี้เราก็ไม่ลงรายละเอียดแต่เราจะมาลงรายละเอียดว่าทำไมพระเจ้าโกศลน่ะถึงสร้างอารามนี้ให้พระพุทธเจ้ามันมีที่มาด้วยนะคะนี่มันจะเล่าเรื่องที่มาของอารามที่พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยสร้างให้นะที่สร้างให้เนี่ยมันมาจากสมัยเขาเรียกว่าปฐมโพธิกาล นะจะมีพวกเดรัจฉีเนี่ยเห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยโอ้โหมีญาติโยมเอ่อเอาของไปถวายเจริญด้วยลาภสักการะมากมายฉะนั้นพวกเดรัจฉีเนี่ยเป็นคนที่เอ่อเดรัจฉีเหล่านี้ก็คงจะไม่ค่อยฉลาดนะคะเขาก็ไม่ได้คิดว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีศีลมีคุณธรรมอะไรหรอกเขามองว่า เฮ้ยทำเลตรงนั้นน่ะมันคงจะดีแน่เลยพื้นที่ตรงนั้นน่ะมันต้องเป็นพื้นที่ที่ดีแน่เลยเลยทำให้พระเจ้าเนี่ยเจริญลาภ <coughs> นะเหมือนคนจีนเขามองว่าเอ้ยตำแหน่งนี้แหละมันดีนะมันเป็นโง่เฮงดีอะไรก็ว่าไปนะเดรัจฉีนั้นก็ก็ไม่ได้คิดถึงคุณธรรมว่าพระเจ้ามีคุณอะไรทำไมจึงเลิกจึงเจริญด้วยลาภนะเขาก็มองว่าพื้นที่นั้นมันคงจะดีนะถ้าเราเนี่ยไปสร้าง สำนักอยู่ใกล้ๆพระองค์เนี่ยเราคงจะต้องเจริญลาภเหมือนกันแน่เลยเขาคิดไปโน่นนะคะเขาคิดว่าพื้นที่จะทำให้เจริญด้วยลาภนะเขาก็เลยนะรวบรวมพวกอุปถากของเขาอะนะพวกเดรัจฉีเขาก็มีอุปถากของเขานะโหรวบรวมได้เป็นแสนคนอะโอ้โห เรารวบรวมได้อย่างนั้นนะ ก็คงจะดี <laughs> พวกเดรัจฉีนี่รวบรวมได้ อุปถากได้มากเลยแล้วก็ได้เงินมาเยอะด้วยนะเอาเงินเนี่ยนะไปเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะไปเขาเรียกว่าไปติดสินบนนะเอาเงินที่รวบรวมจากอุปถากเป็นแสนคนไปติดสินบนพระเจ้าปเสนทิโกศลบอกนะว่าอยากจะไปสร้างสำนักใกล้ๆสำนักของพระพุทธเจ้าโอ้อยากอยากจะไปสร้างอยู่ใกล้ๆกันนะเพราะมองแล้วทำเลตรงนี้ดีนะถ้าสร้างตรงนี้แล้วจะลุจะร่ำร่ำรวยลาภสักการะว่างั้นเถอะนะก็พระเจ้าปเสนทิโกศลเนาะก็รับสินบนนะเจ้าค่ะ <laughs> พระเจ้าปเสนทิโกศลรับสินบนนะคะไม่ใช่ว่าจะดีนะเกือบตายไปแล้วนะพระเจ้าปเสนทิโกศลนะพระเจ้าไม่ช่วยอ่ะนะก็คือว่ารับสินบนเสร็จแล้วนะพวกเดรัจฉีเนี่ยพร้อมทั้งอุปถากทั้งหลายก็ขนไม้ขนอะไรเครื่องก่อสร้างทั้งหลายนะไปยกเสาไปต่อเติมตอกปูน ตอกไม้อะไรดังกันป๊อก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 เสียงดังโกลาหล รือลั่นไปจนทั่วพระพุทธองค์ก็ได้ยินว่าเอ๊ะเสียงอะไรพวกชาวประมงมัน จับปลากันหรือไงอะไรอย่างเงี้ยพระองค์ก็ไม่รู้นะว่าพวกเดรัจฉีเนี่ย มา สร้างสำนักใกล้ๆแล้วนะเสร็จแล้วพระอานนท์ก็บอกพวกเดรัจฉีพระเจ้าค่ะจะมาสร้างสำนักใกล้ๆพระเชตวันเนาะเออเสร็จแล้ว พระพุทธองค์ก็เลยบอกว่า นะ พวกเดรัจฉีเนี่ย เป็นศัตรูต่อศาสนา นะจะให้มาอยู่ใกล้นะไม่ได้นะแล้วก็จะจะให้มาเอ่อมาอยู่ใกล้เนี่ยจะทำให้ภิกษุเนี่ยเกิดความไม่ผาสุกแล้วนะฉะนั้นพระพุทธองค์ตรัสว่าไงรู้ไหมบอกพระอานนท์นะบอกว่าอานนท์เธอจงไปบอกพระเจ้าปเสนทิโกศลให้พวกเดรัจฉีเนี่ยรื้อออก พระพุทธเจ้าสั่งรื้อเลยนะคะ <laughs> ฉะนั้นถามว่าสิ่งใดที่มันผิดเนี่ยสั่งรื้อได้ไหมรื้อได้ทำไมอ่ะก็ทำตามพระพุทธเจ้าไงพระเจ้าบอกอะไรไม่ดีก็รื้อทิ้ง <laughs> มันไม่ถูกก็รื้อทิ้งนะรื้อได้นะอะไรที่มันผิดน่ะนะผิดคำสอนแล้วก็ไม่ได้เป็นไปเพื่อเกื้อกูลเพื่อมรรคผลนิพพานเพื่อในสุขในสวรรค์อะไรก็ว่าไปนะถ้ามันผิดหลักธรรมก็รื้อทิ้งนะอันนี้พวกเดรัจฉีใช่ไหมไม่ได้เกิดประโยชน์เลยเกิดมาเพื่อเป็นศัตรูของศาสนาอีกต่างหากรื้อทิ้งนะพระองค์ก็เลยบอกพระอานนท์ว่าไปบอกพระเจ้าปเสนทิโกศลให้รื้อทิ้งนะเสร็จแล้วพระอานนท์ก็ไม่ไปรูปเดียวนะคะพา พระเถระอื่นๆไปด้วยนะคะก็ไปถึงนะพระราชวังนะพวกทหารก็ไปกราบทูลพระเจ้าปเสนทิโกศลว่าพระอานนท์และพระเถระมาเข้าเฝ้าพระเจ้าค่ะ นะพระเจ้าปเสนทิโกศลไม่ไปนะไม่ออกไปต้อนรับด้วยเพราะอะไรรับสินบนพวกเดรัจฉีมาแล้วรู้ว่ามาเพราะเหตุอะไรรู้รู้รู้นะพระเจ้าปเสนทิโกศลไม่ออกไปนะคะขอบอกมีไม่ต้อนรับด้วยนะ <laughs> เสร็จแล้วพระอานนท์ก็เลยกลับไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยไม่ออกมาไม่ต้อนรับนั่นเองนะสงสัยจะรู้นะว่าเราจะไปบอกให้รู้นะเสร็จแล้วพระพุทธเจ้าก็ส่งพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะเขาเรียกว่าส่งอัครสาวกซ้ายขวาไปเลยนะบอกให้ ไปนะทูลกับพระเจ้าปเสนทิโกศลเลยว่าให้รื้อสำนักพวกเดรัจฉีทิ้งนะ ปรากฏว่าไปถึงนะ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ไม่ออกมาอีกเหมือนกันไม่ให้เจอไม่เจอนะเพราะอะไรเพราะรับสินบนเข้ามาแล้ว นะเสร็จแล้วนะพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะเนี่ยก็กลับไปกราบทูลพระพุทธเจ้านะคะว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยไม่ออกมานะพระพุทธองค์เนี่ย ตัดเลยนะพยากรณ์เลยนะว่าถ้าพระเจ้าปเสนทิโกศลทำอย่างนี้ทำให้เอ่อระหว่างเดรัจฉีกับภิกษุเนี่ยที่มาอยู่ใกล้กันและจะเกิดการทะเลาะวิวาทกัน จะทำให้ พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย พินาศตายพูดง่ายๆตายเลยอะ <laughs> ชะตาขาดแล้วนะพูดง่ายๆชะตาขาดแล้วนะ เสร็จแล้วพระองค์ก็เมตตานะพระองค์ก็เสด็จไปเองนะถ้าพระองค์เสด็จไปเองเนี่ยพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ต้องออกมาต้อนรับนะเกือบชะตาขาดนะถ้าพระองค์ไม่ไปนี่ชะตาขาดเลย ทีนี้พระพุทธองค์ก็เสด็จไปพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ต้อนรับเอาของเคี้ยวของฉันมาต้อนรับอย่างดีนะเสร็จแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสนะว่า ทรงตรัสกับพระเจ้าปเสนทิโกศลนะว่าการให้พวกบรรพชิตรบกันเนี่ยไม่สมควรก็หมายความว่าเดรัจฉีนะกับพวกเราเดรัจฉีกับภิกษุนะที่เป็นฝ่าย บรรพชิตเนี่ยนะจะอยู่ใกล้กันแล้วเดี๋ยวต้องทะเลาะกันเนี่ยการที่ให้บรรพชิตรบกันเนี่ยไม่สมควรนะเพราะว่าพระราชาในอดีตเนี่ยนะ ให้ฤาษีเนี่ยรบกันนะ เมืองของพระราชานั้นน่ะ จมอยู่ในมหาสมุทรเลย พินาศเลยนะฉะนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลนี่ก็เกือบไปแล้วนะคะเกือบจมเกือบจมพินาศอยู่ไปในมหาสมุทรมหาสมุทรเหมือนกันนะมันจะหนักกว่านี้นะเพราะสมัยก่อนนั้นยังไม่ได้ทำกรรมหนักขนาดพระพุทธเจ้าสมัยก่อนยังไม่มีเอ่อสมัยก่อนนั้นยังไม่ใช่สมัยของพระพุทธเจ้าเนาะไม่ได้ทำกรรมหนักกับพระเจ้าเนาะแต่ทำกับฤาษีฉะนั้นพระพุทธองค์ พระราชาพระเจ้าปเสนทิโกศลก็เลยถามว่าเมื่อไหร่พระเจ้าข้าที่ตรัสว่าพระราชาเนี่ยให้พวกฤาษีรบกันแล้ว แคว้นแผ่นดินของท่านเนี่ยจมอยู่ในแผ่นดิน จมอยู่ในมหาสมุทรในแผ่นดินแล้วก็จมไปในแม่น้ำเลยอ่ะ <coughs> พระพุทธองค์ก็เลยทรงตรัสเรื่องในอดีตขึ้นมานะว่าในอดีตเนี่ยมีฤาษีอยู่สองคณะนะแต่ละคณะก็มีบริวารละห้าร้อยนะอยู่ที่ภูเขา อะไรก็ไม่รู้นะคือภูเขาอยู่ในป่าหิมพานต์อยู่ในป่าที่ ไกลๆนู้นนะเขาก็ไม่ได้บอกว่าอยู่ที่ไหน แต่ว่าพอถึงการของเขาเนี่ยฤดูฝนอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนอยากจะเปลี่ยนรถนะก็โดยการมามาเอ่อ บิณฑบาตในเมืองนะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ฤาษีเนี่ยเขาก็มีสองคณะใช่ไหมคณะละห้าร้อยฉะนั้นเนี่ยคณะแรกมา <coughs> คณะแรกมาปุ๊บจะมีต้นไม้เขาก็มาพักที่โคนต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งนะคณะแรกมาก่อนปุ๊บคณะที่สองก็มาปั๊บมันมีต้นไม้อีกต้นหนึ่งมันมีสองต้นนะ ต้นไม้ใหญ่ทั้งสองต้นเขาก็นั่งกันคนละต้นนะ ฤาษีที่มาก่อนห้าร้อยเขาก็อยู่โคนต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งฤาษีที่มาหลังเขาก็อยู่ต้นไม้อีกต้นหนึ่งอ้าวจากนั้นเขาก็ไปเที่ยวบิณฑบาตชั้นอะไรของเขาไปจนหมดฤดูอะไรของเขาไปแล้วเขาก็กลับไป นะกลับไปเสร็จแล้วเขาก็มาใหม่ นะมาใหม่เขาก็อยู่เหมือนเดิมใครเคยอยู่ต้นไหนก็อยู่ต้นนั้นแหละคือเหมือนพูดง่ายๆเคยอยู่ต้นนี้ฉันก็อยู่ต้นนี้เมื่อก่อนฉันเคยมาฉันอยู่ต้นนี้ฉันก็อยู่ต้นนี้อ่ะคนที่ฤาษีคณะหลังเนี่ยมาอีกห้าร้อยฉันเคยอยู่ต้นนี้ฉันก็อยู่ต้นนี้เออปรากฏว่าพอมาอีกครั้งหนึ่งต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยมันตายไปนะมันแห้งตายนั่นเองฉะนั้นฤาษีเนี่ยที่เขามาคณะแรกเนี่ย ต้นนั้นแหละตายของเขาคณะแรกอ่ะต้นไม้ของคณะแรกอะตายคณะแรกเนี่ยก็เลยไปนั่งต้นไม้ที่อยู่ของคณะที่มาข้างหลังแต่คณะที่มาทีหลังเขายังไม่มาไงเออฉะนั้นคณะแรกเขาก็เลยไปพักที่ต้นไม้ใหญ่ของคณะที่สอง ปรากฏว่าพอฤาษีคณะที่สองมาอ้าว มานั่งที่ฉันทำไมเนี่ย เหมือนห่วงเก้าอี้ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> นี่มันที่ของฉันนะออกไปอ่าคณะที่สองนี่ใจไม่กว้างเลยนะมีความตระหนี่นะเนี่ยดูลักษณะแล้วก็ห่วงที่นะแต่ว่าคณะที่หนึ่งเนี่ยถึงเขาก็ไม่ได้ยึดติดว่าเออต้นไม้เก่านี่เป็นของเขาต้นไม้ใหม่เป็นของใครนะฤาษีที่หนึ่งนี่ก็ค่อนข้างออกจะดีนิดนึงนะในความรู้สึกเพราะว่าเขาบอกว่าไงต้นไม้นี่มันก็ใหญ่อยู่นะท่านมาพักด้วยกันสิอ้าวนี่มันก็บ่งบอกลักษณะว่าฤาษีกรุ๊ปแรกห้าร้อยเนี่ยมีลักษณะดีนิดนึงนะดีนิดนึงนะตอนแรกนะเพราะว่าเขาบอกว่ามันพักด้วยกันได้นะมาพักด้วยกันสิต้นไม้มันก็ใหญ่อยู่นะแต่ว่าฤาษีคณะที่สองเนี่ย บอกว่าไม่ได้นี่เป็นต้นไม้ของฉันนะออกมานะเขาเรียกว่ากระชากลากถูกันออกมาเลยนะ เสร็จแล้วนะฤาษีคณะที่สองก็เลยคิดว่าอืมเดี๋ยวจะจัดการฤาษีคณะแรกนะเออโกรธแล้วยังใช้ฤทธิ์ได้นะคะตอนตอนใช้ฤทธิ์สงสัยจะไม่โกรธ <laughs> รู้ว่ายังไงไม่รู้นะเออท่านก็สามารถจะใช้ฤทธิ์เนรมิตเขาว่าเนรมิตล้อสองล้อนะที่ทำด้วยทองนะแล้วก็เพลานะทำด้วยเอ่อ เงินโอ้โห ไม่รู้เนรมิตเหมือนเนรมิตเออเขาเรียกว่าอะไรเนรมิต เนรมิตล้อด้วยทองเนรมิตเพลาด้วยเงินโอ้โห แล้วก็นะ เขาเรียกว่าอะไร ส่งไปยังพระราชวังเลยพูดง่ายๆอ่ะอันนี้เป็นสินบนนะไปถึงเลยทหารก็บอกพระราชาเลยว่าเนี่ยพวกฤาษีเนี่ยนำสินบนมาให้ก็คือล้อนะมีเนรมิตล้อสองล้อที่เป็นทองแล้วก็เพลา ที่สำเร็จด้วยเงินนะพระราชาดีใจชอบนะรับสินบนด้วยนะอ่ารับสินบนแล้วบอกพระคุณเจ้ามีอะไรให้รับใช้หรือเจ้าคะอ่าไม่ใช่ผู้หญิงเนาะพระคุณเจ้ามีอะไรให้รับใช้ขอรับนะพระราชาพร้อมจะรับใช้เลยนะถ้าได้สินบนอ๋อ ดาบสก็เลยบอกว่ามันมีพวกฤาษีเนี่ยนะไปพักอยู่ที่โคนต้นไม้นั้นน่ะต้องการให้เอาพวกเนี้ยออกมาจากต้นไม้นั้นนะ พระราชาก็เลยสั่ง พวกทหารเลยไปลากฤาษีนั้นออกมาโอ้โห ไปพระราชาก็สั่งทหารไปลากฤาษีกรุ๊ปแรกออกมาจากต้นไม้นะโอ้แล้วฤาษีกรุ๊ปหลังนี่ก็ได้ยึดครองนะเสร็จแล้วฤาษีกรุ๊ปนึกกรุ๊ปแรกเอามั่งแหมดูสิทำไมถึงมาลากเราออกไปได้ก็ตรวจดูนะมีฤทธิ์เหมือนกันนี่รู้ว่านี่ให้สินบนนี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้สินบนบ้างนะก็เลยเนรมิตหน้าต่างมาที่ทำด้วยทองโอ้สวยงามมากเลยเอาว่ามันจะต้องเลอเลิศกว่าอันแรกแน่เลยนะ ไปติดสินบนพระราชาพระราชาก็ดีใจนะอยากได้สินบนก็มีอะไรให้รับใช้นะดาบสกรุ๊ปแรกที่โดนลากออกมา ก็เลยบอกว่าต้องการให้ฤาษีนะกรุ๊ปสองอะนะที่มันเข้าไปยึดที่เราเนี่ยลากมันออกมา <laughs> พระราชาก็ทำตามเพราะอะไรเพราะติดในสินบนนั่นเองกลายเป็นว่าลากออกมา กลายเป็นว่าฤาษีทั้งสองคณะทะเลาะกันแต่ฤาษีนี่นะเขา มีสติขึ้นมาเขาก็รู้ว่าโอ้โหเราทำกรรมชั่วนะเนี่ยเรามาทะเลาะกันเพียงเพราะ แย่งโคนต้นไม้กันเนี่ยนะอ๋อท่านก็เลยสลดสังเวชกลับป่าท่านไปนะไปกลับป่าหิมพานต์อะไรของท่านไป นะตอนนั้นเทวดาโกรธนะฉะนั้นมนุษย์เนี่ยทำอะไรเนี่ยเทวดาท่านรู้นะเวลาเทวดาโกรธนะเขาจะทำลายความพินาศให้กับประเทศชาติบ้านเมืองแล้วก็โลกได้เลยนะฉะนั้นโรคโควิดบางทีเทวดาจะโกรธอะไรบางอย่างก็ได้นะใครจะไปรู้ เพราะตอนนี้นะเทวดาโกรธแล้วโกรธพระราชาที่รับสินบนนะรับสินบนแล้วก็ทำให้ฤาษีทั้งสองคณะเนี่ยทะเลาะกันก็เลยทำการเขาเรียกว่าทำให้มหาสมุทรเนี่ยมันโอ้โหถล่มทลายเมืองนี่จมไปในแม่น้ำมหาสมุทรเลยราบคาบพระราชาตายเกลี้ยงนะชาวเมืองก็รับซวยไปด้วยนะคะเพราะว่าก็มันก็เป็น เอ่อพระราชาไม่ดีแว่นแคว้นมันก็พินาศตามกันไปหมดอ่ะฉะนั้นเอ่อเป็นลูกกระจอก <laughs> เป็นลูกน้องเขามันก็ต้องรับกรรมไปด้วยนะคะซวยตามเลยค่ะถ้าผู้นำไม่ดีเออตายยกกวนนะเสร็จแล้วเมืองนี้ก็พินาศไปนะฉะนั้นพระพุทธองค์ก็เลยทรงตรัสนะว่าเอ่อ เดรัจฉีเนี่ยเอ่อที่มา จะสร้างนะอารามใกล้ๆพระพุทธองค์เนี่ยฉะนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยกำลังจะทำให้บรรพชิตเนี่ยกับเดรัจฉีเนี่ยทะเลาะกัน โอ้โหพระเจ้าปเสนทิโกศลบอกตายแล้วตายแล้วเราเกือบตายแล้วไหมล่ะนะนี่ถ้าพระพุทธองค์ไม่มาโปรดนี่นะโหหนักยิ่งกว่าฤาษีทะเลาะกันเนี่ยนี่บรรพชิตของพระพุทธเจ้านะมีคุณมากนะขนาดฤาษีในยุคนั้นยังไม่ถึงขั้นในสมัยพุทธกาลทีนะยังเทวดายังโกรธทำลายทำให้เมืองพินาศจมไปในมหาสมุทรเลยอ่ะ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็รู้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ ตรัสแล้วเนี่ยเป็นจริงอย่างแน่นอนฉะนั้นเราสวยแล้ว <laughs> สวยแล้วเราทำกรรมที่ไม่ดีเลยฉะนั้นก็เลยสั่งทหารทั้งหมดบอกไปเอาเดรัจฉีออกนะ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรรื้อนะรื้อเลยจัดการรื้อรื้อไอ้ที่พวกเดรัจฉีกำลังสร้างนั่นแหละแล้วก็เลยทำความดีโดยการสร้างวิหารแทนนะคะตรงนั้นก็เลยเป็นราราราชการามนะตรงนั้นก็เลยเรียกว่าราชการามก็คือเป็นที่ที่พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยสร้างวิหารถวายพระพุทธองค์ ตรงที่เดรัจฉีมันคิดว่าตรงนี้ทำเลดีนะพระพุทธเจ้าก็เลยได้เจริญลาภนะหารู้ไหมว่าพระพุทธเจ้าเจริญลาภโดยมีคุณมีศีลมีเอ่อนะคุณธรรมพระเจ้ามีมากนะเกินพรรณนาฉะนั้นเขาไม่ได้รู้ว่าพระเจ้ามีคุณอะไรจึงเจริญลาภแต่เขามองว่าตำแหน่งทำเลมันดีนะถ้าทำเลนี่เราได้เนี่ยเราก็คงจะเจริญลาภเหมือนกันนะฉะนั้นก็เลยมาติดสินบนพระเจ้าปเสนทิโกศลเข้านะพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ยังจะโลภอีกนะเออยังจะเอาอีกเออก็เลยขนาดโอ้โหพระอานนท์มาก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่ออกไปพบนะพระพระอัครสาวกซ้ายขวาพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระโมคคัลลานะมาก็ไม่ออกไป จนพระพุทธองค์มาเองตรัสเรื่องอดีตให้ฟังว่าเนี่ยพระราชาในอดีตเนี่ยทำเป็นเหตุให้ฤาษีทั้งสองคณะทะเลาะกันเนี่ยนะ เทวดาโกรธนะทำให้แคว้นเนี่ยจมอยู่ในมหาสมุทรพินาศเลย นะฉะนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลก็กำลังจะชะตาขาดเช่นกันนะถ้าไม่รีบ <laughs> ดำเนินการอะไรบางอย่าง นะพระเจ้าปเสนทิโกศลก็เลยโอ้โหได้สติขึ้นมาหรือเอ่ยพวกสำนักเดรัจฉีออกแล้วก็สร้างวิหารถวายพระพุทธองค์นะจ๊ะ จบค่ะเรื่องนี้สอนให้รู้อะไรคะอ้าวพี่ห้องหนึ่งตอบเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สอนให้รู้ว่าอะไรคะ
เอ่อ ขอเสนอความเห็น เอ่อข้อหนึ่งค่ะ คือว่า เสนอว่า ความเห็นคือ ไม่ ไม่อิจฉาค่ะจะไปอิจฉาว่าแม้เขามีของที่ดีกว่าเหนือกว่าก็เลยอิจฉาก็เลยหาทางกลั่นแกล้งอันนี้คงเป็นเหตุผลข้อหนึ่งหรือถูกต้องไหมคะ คุณโดเรม่อนช่วยขยายความด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
อืม อืมไม่มีเขาไม่ได้อิจฉาอะไรกันนี่ อ้าวท่านอื่นมีไหมอ่ะลองซิลองลอง
ผมเองดีกว่า ก็คือบางอย่างก็พระราชาถูกเสมอ ข้อสองถ้าพระราชาผิดให้หันกลับไปดูข้อหนึ่งอีกที อืม มีพระธรรมวินัยบทข้อหนึ่งบอกว่าให้อนุมัติตามพระราชา นี่สำคัญ เป็นที่มาของพระธรรมวินัยที่ข้อสำคัญก็คือต้องอนุมัติตามพระราชา พระราชาใหญ่ครับ
อ่าท่านอื่นล่ะ อ้าวเงียบ อ้าวให้อาจารย์อาจารย์อยู่เปล่า
ว่ายังไง
ให้อาจารย์สรุป
สรุปก็เรื่องเกี่ยวกับ อยู่กันเนี่ยต้องสามัคคีกันมีอะไรเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน อย่าไปหวงแหน แม้สถานที่เออเรื่องนี้ฟังดูก็แปลกนะ ฤาษีมีฤทธิ์นะ แทนที่จะเนรมิตต้นไม้ขึ้นอีกต้นหนึ่งก็หมดเรื่องนะให้กันใหญ่กว่าเก่าอยู่สบายนะโอ้ไปแย่งต้น ไม่เป็นเรื่องเลยเนาะจ้า
แย่งต้นไม้กัน
สาธุ
เหมือนแย่งเก้าอี้ไหมคะอาจารย์
อาวาสมัจฉริยะ
อืมกรณี อ่ะแล้วก็เรื่องรับสินบนนะ ก็ทำให้ มันทุจริตอะเนาะมันการรับสินบนนี่มันเป็นอารมณ์ไหนเนี่ย อารมณ์แบบไม่ตรงไม่ซื่อตรงเนาะ อารมณ์ไม่ซื่อตรง
โลภะ
อ่า
โลภะแล้วก็ไม่ซื่อตรง
มีความลำเอียงละอ่า
เกิด อคติ ฉันทาคติ
อืม อ่ะก็จบไปสองเรื่องนะคะพี่ๆเป็นไงสนุกไหมจ๊ะ
สนุกค่ะ
ได้ประโยชน์อะไรบ้าง
สนุกมากเลยค่ะน้องโรมอน น้องโรน้องโดเรมอนเข้าใจ อธิบายไม่เข้าใจบรรยาย แสดงธรรมดี เขาเรียกว่าถึงเนื้อเรื่องถึงเขาเรียกอะไรนะ ถึง
คือ
เนื้อเรื่องแต่ถ้าภาษาไทยก็เรียกถึงผู้ขิงขิงอะไรอย่างเงี้ยนะ
เหมือนกับว่า ให้
เข้าถึงเนื้อเรื่อง
ค่ะกับของที่ที่ตนมีอยู่ค่ะ
จ้ะก็ เอาเป็นว่า ค่ำคืนนี้ก็สมควรแก่เวลา เนาะสองสามทุ่มครึ่งนะได้ไปสองเรื่องนะคะก็โอเคไว้พรุ่งนี้มาเรียนกันนะจ๊ะ โอเค ก็ค่ำคืนนี้ก็ สมควรแก่เวลานะคะก็ให้พี่ๆพักผ่อนนะคะกราบลานมัสการกราบลาพระคุณเจ้าทุกรูปกราบสวัสดีอาจารย์ฝันดีนะคะพี่ๆทุกท่าน <coughs> พรุ่งนี้เจอกัน
สาธุอนุโมทนาครับ
ค่ะ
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 อนุโมทนาบุญด้วยนะคะน้องอาจารย์น้องมอดขอบคุณค่ะท่านอาจารย์
ค่ะน้องอาจารย์น้องและเพื่อนสมาชิก สวัสดีค่ะ ดี
ค่ะ
ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
มอนขอบคุณมากค่ะ
ครับคุณจัดคุณเกต
ค่ะ
สาธุอาจารย์ทุกท่านค่ะ
อยาก
มอน
สาธุทุกท่านเลย
สาธุจ้า
ค่ะ
พรุ่งนี้
ค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
เตรียมอ่านโสภณเจสิกต่อนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
จ้าสาธุราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ทุกท่าน
สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ
ครับ
ค่ะ สาธุ Good night พี่ๆห้องหนึ่งสองสามนะคะ
สาธุค่ะ
นอนหลับฝันดีนะจ๊ะ พรุ่งนี้เข้าเรียนนะจ๊ะ Good night บ๊ายบาย
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ พักผ่อนกันนะคะ
สาธุบ๊ายบายน้องโดเรม่อนบ๊ายบายบ๊ายบายทุกๆคนด้วย
ขอบพระคุณมากค่ะน้องม่อนสวัสดีค่ะ
สาธุ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะจ้า
ขอบคุณค่ะ
Good night จ้า บ๊ายบาย ฝันดีนะคะ พี่ห้องสองห้องสาม ห้องหนึ่ง ไม่ได้ทักทายทุกท่านนะคะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะขอบคุณมากค่ะน้อง
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ Good night ค่ะ บ๊ายบาย
คุณนางค่ะบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ พี่พรทิพย์ พี่เพชร พี่นา พี่กัญญานพรัตน์ พี่นา พี่ไนท์ พี่หมู หลวงพี่พี่โมกราบนมัสการค่ะ พระอนันตโชติกราบนมัสการลาค่ะ พี่มารีหอม พี่ซินซีเอ่อซินารัตน์ ซีนาอ่าซิรินะซิริอะไรเนี่ย เรียกยาก <laughs> พี่เกดแก้ว พี่ออนจิตนะคะ บ๊ายบาย ฝันดีนะคะทุกท่าน
สาธุค่ะขอบคุณค่ะน้องม่อน
จ้า บ๊ายบายค่ะ